สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแฟนเพจ SMM มวยไทยรายวันนะครับ วันนี้ทัศนะคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย กลับไปทำการแข่งขันที่เวทีอ้อมน้อยสมุทรสาครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คู่เอกเนี่ยเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับของเวทีอ้อมน้อยครับ เพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์เจ้าของเข็มขัด เจอกับสรรเพชรสอสละชีพผู้ท้าชิงครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมวยจังหวะฝีมือ ตีนซ้ายรุนแรง อาวุธหนักครับ ส่วนสรรเพชรเนี่ยประเภทหลักเหลี่ยมครับ เป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมดี ทรงประเภทคลาสสิกนะครับ ชิงจังหวะกันครับ ไอ้เจ้าเพชรศักดิ์ชัยนี่ได้หน้าเสือของหมวดดับลำปาง ส่วนสรรเพชรหน้าเสือของประธานวอบางระจันนะครับ ต้องบอกว่ามีตัวเงินทั้งคู่ แต่ถ้าพูดถึงทางมวยแล้วเนี่ยลูกหนักลูกแรงอยู่ที่เพชรศักดิ์ชัยนะครับ ฉะนั้นแล้วครับวันนี้มองว่าน่าลงทุนไปที่เพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์นะครับ หรือว่าหมวดดับลำปาง จะอาศัยพลังแข้งซ้ายหมัดซ้าย เอาชนะสรรเพชรสอสละชีพไปได้ แล้วก็ป้องกันแชมป์อ้อมน้อยไว้ได้สำเร็จนะครับ วันนี้ชอบไปที่เพชรศักดิ์ชัยหมวดดับลำปางครับ
สวัสดีครับ สามตัวตรงฟันธงตรงเป้ากับรองวัสารคามวันนี้สองกล้องไปที่ศึกจ้าวมวยไทยคืนถิ่นเวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่องสามถ่ายทอดสดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที คู่แรกเป็นการชิงที่สามมวยรอบม้าบินครั้งที่แปด รองสารคามชอบไปที่สมานชัย ที บี เอ็ม ยิม หัวจิตหัวใจดีกว่าเชื่อว่าน่าจะเอาชนะนาคีศิริลักษณ์มวยไทยไปได้แบบคู่ขี้สูสี ส่วนคู่ชิงชนะเลิศในรอบม้าบินครั้งที่แปดชิงเงินหกแสนบาทแหมรักพี่เสียดายน้องครับถ้าให้ชอบรองสารคามชอบไปที่หยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระรามสามเตี้ยกว่าก็จริงแต่หนักทุกลูกเมาคีชออัจฉริยบุญมวยเข่าแต่เครื่องร้อนช้าเชื่อว่าคู่นี้น่าจะเป็นไปอย่างคู่ขี้สูสีครับคู่เอกนำรายการวันนี้ครบเครื่องต้มยำทั้งคู่รองสารคามชอบที่เพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์ครบเครื่องมีรุ้นฮึดท้ายๆน่าจะมีรุ้นเอาชนะสรรเพชรสอสละชีพไปได้แบบสนุกดุเดือดเช่นเดียวกันครับสามตัวตรงฟันธงตรงเป้ากับรองสารคามวันนี้อยากให้แฟนมาได้ขอให้โชคดีชมมวยให้สนุกเฮงเฮงเฮงขอรับ
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับมีรายการมวยดีๆหลายที่เลยดีครับก็เอาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปวันนี้ไปที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยที่เก่านะครับช่องสามถ่ายทอดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณครับวันนี้คู่หน้าดูครับเป็นมวยรอบชิงแชมป์ชนะเลิศม้าบินนะครับเมาคลีออัจฉริยะบนเจอกับหยกพันล้านแจ็ค แจ็คซีฟู้ดพระรามสามโอ้คู่นี้เนี่ยผมว่าสนุกคู่ขี้ได้เสียเลยทีเดียวครับแต่แข็งแกร่งทั้งคู่ครับมาพร้อมกันแต่ผมชอบเมาคลีครับดูแล้วกระดูกก็อาวุธนั้นน่าจะเหลื่อมกว่า ให้เมาคลีครับก็ลองไปติดตามชมนะครับแล้วก็มาถึงเวทีมวยลุมพินีครับก็มีสองรอบครับที่รอบ เอ่อ สิบสี่นาฬิกาช่องห้านะครับเป็นศึก มวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับคู่เอกปานเทพ วี เค เขาใหญ่วันนี้มาเจอกับ ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์แม่คู่นี้ว่าอาวุธรุนแรงทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมว่าปานเทพนั้นเหลี่ยมดีกว่าผมให้ปานเทพครับแล้วก็อีกรอบนะครับเป็นเวทีเดียวกันครับก็เป็นการถ่ายทอดทาง พี พี ที วี สามสิบหกนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้คู่เอกต้องดูให้ได้ครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือเจอกับเพชรอพิมลศรีคมเพชรนี่ก็รู้อยู่แล้วครับอาวุธหนักแน่นแข็งแกร่งรุนแรงครับแต่วันนี้มาเจอกับเพชรอพิมลศรีนี่เพชรอพิมลศรีใครๆก็รู้ว่าโอ้โหจอมฝีมือยอดฝีมือหลักเหลี่ยมนั้นดีกว่าถ้าว่าไปแล้วนี่คมเพชรเป็นรองแต่ผมอยากจะให้ลองเพชรครับวันนี้ให้ลองเพชรครับก็ให้สามคู่นะครับให้ เพชรรองเพชรแล้วก็ปานเทพแล้วก็ทางเมาคลีครับสวัสดีครับลองติดตามชมนะครับ
และก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆของช่อง เอส เอ็ม เอ็ม Sport